สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้มาอีกแล้วนะคะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะทุกคน <laughs> อย่าตกใจอย่าตกใจไม่ได้นินทาใครไม่ได้ว่าเรื่องใครนะคะว่าเรื่องของเจ้าของนี่แหละต่อจากภาคภาคหนึ่งภาคสองอันนี้กับภาคสามอันนี้สิเอาเป็นภาคตอนที่คบกับบ่าวเพชรแรกๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ ภาคตอนนี้ภาคที่สามภาคตอนนั้นก็คือภาคประสบการณ์ที่เคยเห็นงานมาหม่องใดหม่องใดเนาะมีพี่น้องรอฟังอยู่ ว่าอย่าลืมเล่าต่อเด้อแซลมอนอันคอยรอฟังอยู่เจ้าอยันนิสัยเสียไร <laughs> ขอโทษหลายๆค่ะมาแล้วค่ะบัดนี้สิมาเล่าประวัติกัน การเป็นมาคบกับบ่าวเพชรรู้จักกันบ่าวเพชร ดันฮู้จักกันอยู่ใสฮู้จักกันอยู่บ่อกุ้งนี่ล่ะจ้า แรกๆเลยก็ฮู้กันอยู่บ่อกุ้งนี่ล่ะเพิ่นกะไอเพชรแล้วก็ยังเรียนหนังสืออยู่ตอนนั้นค่ะเพิ่นเรียนหนังสืออยู่แล้วก็เพิ่นก็มาหาพ่อเพิ่นช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะเสาร์อาทิตย์เพิ่นก็มาหาพ่อกับแม่
ครับ
อะไรลูกอะไรแม่กำลังเล่าประวัติ
สวัสดีพี่น้องนะ
อะไร อันมนก็มาหาอันมนก็มาหาอันหานางอ้นนางอ้นก็เฮ็ดงานอยู่นี่แหละเป็นลูกน้องเฒ่าแก่อยู่เนี่ยเพิ่นก็เลี้ยงกุ้งเนาะนางอ้นก็ได้ มาหาน้องอยู่นี่ล่ะก็มาพ่อกับเพิ่นอยู่นี่ล่ะจ้ะ เรื่องของเรื่องค่ะ มาพ่อจากการยังบ่ได้ยังบ่ได้ยังไม่ได้ เกิดความรักความใคร่อะไรกันนะคะทุกคนเออ แล้วก็กลับไปเหตุงานแล้วก็เพิ่นก็ ก็ง่ายๆซะเพิ่นก็อยากจีบมนแน่เนาะบ่าวเพชรกันเนาะอืมเพิ่นก็อยากจีบมนแน่ เออก็ให้เบอร์กันมนก็ให้เบอร์ต่างคนต่างให้เบอร์กันแล้วก็โทรคุยกันเรื่อยๆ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 พี่น้อง
เออตะกี้เพิ่นงามมาทันเถาะ
อ่ะก็ว่าเติบหนึ่งอยู่เด้อ
ว่า
<laughs> เออบ่ได้ผู้ให้เด้อตะกี้ค่ะได้ถ้าแม่นซุมื้อนี่ก็คือสิบ่ได้ผัวดอกพี่น้องเอ้ย แต่กี้ก็บ่อึดดอกผู้บ่าวจีบแต่ค่ายิงแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นคนที่เลือกเลือกได้ตะกี้นี่เว้าอีหลีอืมเป็นคนแบบจังใดล่ะแบบ สำได้สำหนึ่งค่ะบ่ค่อยยุ่งกับผู้ชายมนน่ะนิสัยของมนน่ะนิสัยสิอยากเฮ็ดแต่งานไปเรื่อยๆมักติดหมู่ติดหมู่ไปนำหมู่แล้วก็เฮ็ดงานนำหมู่มักแบบนั้นพี่น้องส่วนผู้แบบผู้บ่าวมาสนใจมาหยังนี่บ่เคย บ่เคยสิอยากกันไปกับผู้บ่าวจังซั่นจังซี่ได้พี่น้องส่วนบ่าวเพชรนี่ตอนเราอยู่อันจีบกันกะ บ่มักจักดีเรื่องบ่าวเพชรนี่บ่เคยมักเราเลยพี่น้องเอ้ย แต่กี้เราสิเป็นคนแบบบ่อ้วนปานนี้เด้เราสิผอมแล้วขาวไอ้เพชรเราขาวขาวปานหยวกนี่ขาวคักอีหลีแต่กี้เราก็เฮ็ดอันเพิ่นเรียนหนังสือเนาะเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่อันอยู่หลักสี่เนาะเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ศูนย์อีซูซุ อือแต่กี้นั่น แล้วก็เสาร์อาทิตย์ช่วงเสาร์อาทิตย์เพิ่นก็มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เพิ่นอืมมันก็ลงมาหาน้องหาแม่แหละแต่กี้ยายมอนก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเป็นลูกน้องอยู่นี่นำกันหั่นล่ะมันก็เลยมา มาแล้วก็ อันจักจังใดบุเพิ่นก็มาจีบล่ะพี่น้องเอ้ยอืม มาจีบแล้วก็กลับขึ้นกรุงเทพอีกได้สองสามรอบพุ่นได้แล้วบัดนี้เพิ่นจังลงมาเอามนได้บัดนี้เพิ่นเหมารถแท็กซี่ผู้ใดลงทุนมาเอามนพี่น้องเอ้ยเออเหมารถแท็กซี่พันห้าผู้ใด ว่ามาอยู่นี่หลาย โอ้สิบกว่าปีแล้วเนาะน้อยเพชรเนาะอืม
ตั้งแต่ปีสองพันแปด
แม่นบ่
สองพันเก้า
สิบกว่าปีแล้วเพิ่นเหมารถแท็กซี่ลงมาหับเอามนเออ มนก็สิไปเฮ็ดงานเพิ่นก็มาหับน้ำมนมาหับเอามนมนอันก็เลยไปเฮ็ดงานตะกี้มนบ่มีบัตรเนาะพี่น้องมนบ่มีบัตรแต่สมัยตะกี้ก็เป็นต่างด้าวว่าง่ายๆซะบัตรเบอร์บ่มีดอกอืมก็เลยไปไปนำลาวแหละไปมันก็ไปเฮ็ดงานอยู่งานบ้าน อยู่งานบ้านใกล้ๆเพิ่นเพิ่นเฮ็ดงานอยู่อโศกเพิ่นน่ะ อ่าเพิ่นน่ะเฮ็ดงานอยู่อโศกว่าว่าอยู่นี่เพิ่นยังเรียนหนังสืออยู่เด้ เออยังเรียนบ่จบแต่พี่น้อง หรือเรียนจบแล้ววะลืมแล้ว อ๋อเรียนเรียนเรียนนั่นจบแล้วพี่น้องรอรับปริญญารอรับปริญญาจบแล้ว ก่อนเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่อโศกนี่
ได้แต่ใบได้แต่ใบรับรองเอกสาร
อืม แม่นแม่นมันลืมข่าวก็ได้แล้วกับเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่อโศกเพิ่นไปขายประกันชีวิต บริษัท เอ ไอ เอ พี่น้องไอ้บ่าวเพชรเออ
บริษัทไทยประกันชีวิต
ก็ เอ ไอ เอ
คนละอัน
บ่แม่น เอ เอ ติ
เอเอตั้งหากไทยประกันชีวิตตั้งหาก
แม่นบ่โอ้ยเนาะ
ไทยประกันชีวิตบริษัท
ก็สมมุติมาเล่าเองเนาะประวัติเจ้าของนี่เนาะมันก็ลืมเนาะมันหลายสิบปีละแล้วก็บ้านนี้มันก็เฮ็ดงานบ้านแน่เพิ่นก็ขายประกันแน่เดี๋ยวเพิ่นก็เที่ยวไปจีบมันนู่นนี่นั่นเที่ยวไปหากัน ก็เลยว่าอันเช่าเฮ็ดงานซะล่ะมาอยู่น้ำอ้ายซะอ่าเนาะ ก็เลยว่าอืมเนาะ จะเอาแนวใดดีเนาะจะเอาแนวใดดีเนาะก็เลยหอบเสื้อผ้าไปอยู่น้ำเขาคือเขาเว้าอะไรพี่น้องเอ้ยก็เลยได้ไปอยู่น้ำกันเลยเออบ่ได้มักบ่ได้ฮักดอกไปอยู่น้ำเพิ่นซื่อๆมันก็เฮ็ดงานบ้านแน่เราก็ขายประกันแน่ขายประกันตอนนั้นก็บ่ได้มีเงินเดือนไอ้เพชรนะอืม บ่ได้มีเงินเดือนพี่น้องเอ้ยขายประกันผู้ใดขายประกันสิฮู้จักเลยพี่น้องใส่แห้งว่าง่ายๆซะไปอยู่น้ำกันเลยสิบอกให้ฟังบัด ไปอยู่น้ำกันแล้วบัดนี้ก็ ไอ้เพชรก็บ่มีเงินเดือนพ่อกับแม่ก็ฝากเงินให้แน่ทั้งค่าห้องค่าหอแน่อันพ่อแม่ทางเพิ่นดอกเงินเขาบ่ได้ไปยุ่งเด้อเงินทองเขามนบ่ได้ยุ่งนำเลยมนก็เฮ็ดงานของมนไปมนก็ใช้เงินของมนพี่น้องเอ้ยมนบ่เคยยุ่งนำเงินนำเพิ่นเออ แล้วก็เลยเพิ่นก็เลยชวนมนว่าไปมนเอ้ย บ่ไหวละขายประกันนี่ด้วยต้นพ่อกับแม่อืมพ่อกับแม่แล้วก็ฝากเงินให้ค่าห้องค่าหันค่านี่ก็เลยก็เลยเช่าเอาเงินนำพ่อนำแม่ก็เลยพากันตัดสินใจ หนีจากอโศกนั่นแหละอยู่กรุงเทพนะพี่น้องนี่แล้วก็มาลงมาระยองมาหาเพิ่นนี่ มาหาพ่อกับแม่อยู่ระยองแล้วก็ไปเฮ็ดงานอยู่ปลวกแดงบัดนี้ไปนำกัน ไปเฮ็ดงานอยู่ปลวกแดงพ่อกับแม่นี่แบบ บ่ได้ฮู้จักได้ลูกเต้าไปอยู่นำกันบ่ได้ฮู้จักพี่น้องเอ้ยอันนี้ค่ะว่าง่ายๆก็หนีไปอยู่นำกันหั่นแหละพี่น้องเนาะประวัติคนเฮาเฮาก็ต้องเว้าความจริงเนาะแล้วมันก็หนีไปอยู่นำกันพ่อแม่มาก็ตกใจแล้วเอ้าสู้ไปอยู่นำกันติจังซั่นจังซี่เนาะทางพ่อทางแม่ก็ตกใจแล้วบาดนี่เออ ยายมอนก็บ่ยอมแล้วบาทนี่พี่น้องเอ้ยเออฟ้าวมาเว้าเอาคาดอกคาดองไว้หิบให้ไว้เลย พี่น้องเอ้ยเออ ยันเว้าเว้ากันนะเอิ้นคาดองสามหมื่นบาท กับทองบาทหนึ่งอืม อัน สามหมื่น บาทกับทองบาทหนึ่ง กับบ่ค่ากับบ่ได้ให้ในหน้าที่นั่นบ่ได้ให้ลูกเต้าก็หาส่งให้ ค่าดองเงินผ่อนคืออันเขาว่าให้มนนั่นแหละ อันนี้เรื่องจริงเงินผ่อนเพราะว่าสมัยตะกี้อัน เหตุงานไอเพชรแล้วก็เงินเดือน เจ็ดพันห้าร้อย เนาะ อันแบบว่า อันเรียนจบปริญญาตรีได้เงินเดือน เจ็ดพันห้าร้อย แต่ยังบ่ทันได้รับปริญญาได้ได้แต่ใบสำรองมันที่เฮาไปสมัครงานหั้นนะ เออแล้วก็ไปอยู่ปลวกแดงพี่น้องเอ้ย ไปอยู่ปลวกแดงนำกันแล้วมันก็เฮ็ดงานอันมันก็ไปรับจ้างล้างถ้วยล้างซ้ำขายไก่ย่างขายตำบักหุ่งเฮ็ดซอยกันนั่นแหละผัวก็เงินเดือน เจ็ดพัน มันก็มันก็ได้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองร้อยเออ
มันตกงานก็เลยเอาหมดทุกงานเลยกิน
เอาเบิดสุอย่างเฮ็ดงานแต่บ่เคยได้อยู่นำกันชีวิตบ่เคยได้อยู่นำกันเด้เฮ็ดงานผัวก็เฮ็ดเมียก็เฮ็ดบ่ได้อยู่นำกันจักเทื่อค่ำมาจังได้เห็นหน้ากันมงกับไอ้เพชรนะสู้ซนมาส่ำใดพี่น้องเอ้ย ต่างคนต่างกลับมาบาดนี่กลับมาทั้งค่าห้องก็ สองพันห้าร้อย ค่าน้ำค่าไฟอีกเดือนหนึ่งก็ตกหลายบาทพี่น้องเอ้ยแทบสิบ่ได้เหลือเลยเงินน่ะก็เลยกลับมาพ่อกับแม่ก็เลยว่าเอ้า อันอันแม่ท้องกับอันพ่อแหลมนี่แหละเนาะ มันยากหลายสุกก็มาเลี้ยงกุ้งซะอยู่นี่ ก็เลยได้มาเลี้ยงกุ้งน้ำเพิ่นแล้วก็เลยมาอยู่เลี้ยงกุ้งน้ำเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เลี้ยงกุ้งก็พอได้เงินอยู่เด้ได้อยู่แต่กี้ก็ได้อยู่น้ำเพิ่นก็สมัยแต่กี้เปอร์เซ็นต์ก็ สามสี่เดือนจับเทื่อหนึ่งเพิ่นก็ให้อยู่สองหมื่นหมื่นกว่าบาทสองหมื่นแล้วแต่แล้วแต่ราคากุ้งเนาะสมัยตะกี้ซุมื้อนี้เพิ่นก็ให้ตันละหมื่น สมัยตะกี้ก็คือว่าได้หลายได้เงินหมื่นกว่าบาทสองหมื่นน่ะมันก็คือเป็นเงินก้อนก้อนใหญ่อยู่เด้พี่น้องเอ้ยก็อยู่มาเรื่อยๆเรื่อยๆหลายสิบ ห้าหกเจ็ดปีนี่แหละ แล้วก็เลี้ยงบ่ได้เริ่มเลี้ยงบ่ได้ก็ทยงทยอยไปต่างคนต่างไปเฮ็ดงานบัดนี้เลี้ยงกุ้งบ่ได้ก็ได้ อยู่นำกันมานะสู่ส้นแท้ได้กับเงินกับบ่ได้มากินสะคือจังซี่ดอกพี่น้องอันนี้คือเฮาเฮ็ด YouTube เฮาก็ต้องเปลี่ยนแนวกินไปเรื่อยๆเนาะ สมัยตะกี้ตำบักหุ่งตีทอดปลากุ้งแห้งสมัยตะกี้กุ้งก็ตายดูดูเก็บแต่กุ้งนะไม่เฮ็ดกุ้งแห้งพี่น้องเวลาเก็บกุ้งกุ้งมันแดงมันหยังก็เอาไปขายเลาะขายตามหมู่บ้านขี่สามล้อไปหั่นนะอืม โลละสามสิบบาทสี่สิบบาทก็ได้เงิน ได้เงินก็เก็บเงินนั่นแน่เก็บนู่นนี่นั่นแน่เก็บเบิดปูใบไม้เวลามันลอยเขาก็ได้ขายอยู่กับเราตะกี้นะแต่ขายปูใบไม้สมัยตะกี้ก็โลบ่แพงเนาะตะกี้บ่มีหยังแพงพี่น้องของใส่ของหยังที่เฮาซื้ออยากซื้อกินซุมื้อมันก็บ่แพงห่อละห้าบาทสิบบาทแนวกินมันก็บ่แพงเนาะเงินพันหนึ่งนี่ ใส่ได้เกือบครึ่งเดือนผู้ใดเงินพันหนึ่งตะกี้นะ เออเกือบครึ่งเดือนผู้ละสองอาทิตย์ละ ได้ละทั้งซื้อข้าวแน่ซื้อแนวอยากแนวกินแน่เออ สู่ซนมานำกัน บัดนี้เลี้ยงบ่ได้แล้วก็เศร้าเศร้าเลี้ยงก็เศร้าเลี้ยงก็ยังอยู่นี่คือเก่า เอออยู่นี่ก็ออกไปเฮ็ดงานบริษัทไอ้เพชรแล้วก็ไปเฮ็ดงานบริษัททวงหนี้แน่เออเฮ็ดงานประกันแน่ประกันตัวหนึ่งบ่ได้ก็ไปตัวหนึ่งอีกก็ไปเรื่อยๆเงินเดือนหมื่นกว่าบาทหมื่นหนึ่งพันหมื่นสองหมื่นสามอืม ไปเลยมนก็ไปเฮ็ดขายไก่ย่างหาดาวแน่เออไปอยู่ร้านตำนานลาบแน่ตามตำนานลาบที่มนไปกินข้าวที่มนซื้อกับข้าวมากินน่ะพี่น้อง นั่นแหละประวัติที่อยู่นำกันมานะ อืมเคยแบบลำบากบ่มีเงินก็บ่เคยบ่เคยเรียกร้องขอจากพี่จากน้องบ่เคยขอพ่อขอแม่ดิ้นรนด้วยตัวเองมนกับไอ้เพชรนะสู้มาบางครั้งเฮาก็ผิดกันทะเลาะกันก็มีพี่น้องเอ้ยแต่สิไปถึงว่าตบตีกันจะหน้าไข่หน้าบวมเลือดตาออกหน้าไข่เลือดหูดังออกจังซั่นจังซี่บ่มีจักเทื่อ ถามว่าเคยตีกันบ่เคยตีกันมนกับไอ้เพชรนี่เคยตีกันแต่บ่ถึงกับสิว่าโอ๊ยไปตีจนหน้าไข่หน้าบวมขนาดนั้นบ่เคยมีพี่น้องฉันสิไปเลือดตกยางออกขนาดนั้นบ่เคยมีแต่ว่าทำว่าตีกันเออตีกันจังซั่นจังซี่ตีต่างคนต่างตีแหละมึงเข้ามากูก็ถีบไปแล้วเอาแบบนี้ได้พี่น้องแต่กี้ได้เออสมัยแต่กี้แบบคบกันหม่องสี่ห้าปีเนาะวัยรุ่นกับวัยรุ่นเด้ไอ้เพชรแล้วก็ฮักกันยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดปีนะมนกับสิบเจ็ดเอ้ยสิบแปดสิบเก้าปีส่วงนะผิดกันผิดกันเรื่องอย่างเพื่อเรื่องเงินนี่แหละอยากได้เงินส่งให้แม่แน่หาเงินบ่ทันเอ่อทางนั้นก็โทรมาค่ะอยากได้เงินแน่ ทำเว้าเรื่องเงินมากับผิดกันอ่าแต่กี้ค่ะ เออผิดกันในลีแต่กี้กับผิดกันดุพี่น้องแต่สิไปตีกันเลือดตกยางออกบ่มีจักเทื่อ เออบ่เคยมีแต่เรื่องตีกันนี่ยอมรับว่าตีอยู่แต่ซุมื้อนี่ บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อดอกซุมื้อนี่เฮาเฒ่าแล้วเฮาคิดได้แล้วพี่น้องเอ้ย มนว่าคนคู่ทุกคู่เนี่ยมันก็ต้องมีกันเนาะมีการตบการตีกันนะมันมีอยู่แล้วแต่มันอยู่ที่ว่าเฮาอดทนบ่ทำเฮาอดทนเฮาก็อยู่ได้โดนทำบ่อดทนมันก็บ่ได้เป็นผัวเดียวเมียเดียวเท่าซุมื้อนี่อือต่างคนต่างหูนิสัยกันทำเมียเว้าผัวก็เงียบซะทำผัวเว้าเมียก็เงียบซะมันก็บ่เกิดปัญหาพี่น้องเอ้ยผู้หนึ่งเป็นน้ำผู้หนึ่งเป็นไฟเนาะอืม แล้วก็ไปเฮ็ดงานแล้วก็ล่าสุดเลยอันนี้มันสิเว้ารวดลับรวดลับเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ไปเฮ็ดงานทวงหนี้ทวงหนี้ไปเฮ็ดงานทวงหนี้บ่แม่นว่าไปเก็บหนี้เด้งานทวงหนี้นี่คือบ่ได้บ่ได้ไปเก็บเงินสดบ่ได้ไปหยังเด้คือเฮาทวงหนี้นี่เฮาไปแบบว่าไปเฮือนคนแล้วก็เฮาก็ไปแบบไปจดแผนที่แผนที่ให้พวกให้อีกแผนกหนึ่งแผนกที่เขาไปเก็บเงินแผนกยึดแผนกเก็บเงินต่างหากไอ้เพชรนี่เราก็สิเป็นแผนกแบบว่าไปถึงบ้านอันบ้านเลขที่เท่านั้นเท่านี้เออแล้วก็เขียนแผนที่ไปบ้านลูกค้าแล้วก็ส่งไปให้ผู้ซุ่มที่เขามาทวงซุ่มที่เขามายึด อ่าแผนกของเพิ่นเงินเดือนหมื่นกว่าบาทไอ้เพชรก็ได้เงินเดือนหมื่นกว่าบาทมีค่าคอมมิชชั่นมีค่า น้ำมัน มีค่า ค่ากินนี่มีบ่เนาะ เออค่าน้ำมันน่ะมีแน่นอนค่าน้ำมันน่ะแล้วก็ค่ามดค่าซึกล้อรถนู่นนี่นั่นเดือนหนึ่งก็ตกอยู่สองหมื่นกว่าบาท
อ๋อก็ดีอยู่บริษัทนี่ดี
อืม ดี
หัวหน้าก็ดีพี่แก้มนี่ดีมากเลย
หัวหน้าหัวหน้าก็ดีแล้วก็เฮ็ดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบัดนี้งานมันก็หลายขึ้นหลายขึ้นหลายขึ้นเฮาก็ได้ตรงนั้นเนาะตรงค่าคอมมิชชั่นน่ะเฮาก็ได้แบบในภายในจังหวัดของเฮาจังหวัดระยองนี่ค่ะ
อืม แต่ว่าอันอันเรียนที่เริ่มต้นเฮ็ด
เออ
YouTube ได้อีกคลิปหนึ่งคลิปนี้เป็นนั้นเบิ่ง
อืม ภายในจังหวัดระยองนี่แหละ ไปเฮือนเฮือนคนนี่ค่าคอมนี่เพิ่นให้ ให้บ้านหลังละร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทเออเพิ่นให้นะงานบริษัทที่ไอเพชรที่เราเฮ็ดล่าสุดที่ออกออกจากงานมานี่ออกจากงานนี่คือเฮาลาออกเด้อไม่ได้ถูกไล่ออกนะคะไม่ได้ถูกไล่ออกเราเต็มใจออกอืม แล้วก็เฮ็ดมาเรื่อยๆก็เติบตกจากหมื่นกว่าบาทเป็นสองหมื่นสองหมื่นกว่าเป็นสามหมื่นเออได้มาแล้วก็เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวพี่น้องมันก็เพิ่มจากจากรายได้แบบเดือนหนึ่งค่าคอมก็เจ็ดแปดพันห้าหกพันแล้วแต่เดือนเดือนใดมีงานหน่อยก็ได้หน่อยเดือนใดมีงานส่วนเงินเดือนมันก็ตายตัวให้เฮาอยู่แล้วเออแล้วก็เวลาไปอดหลอกอบรมเพิ่นก็มีเงินให้ค่าเดินทางก็มีเบิดบริษัทไอเพชรนี่ดีมากเลย บริษัทอันที่เพิ่นเฮ็ดงานทวงหนี้นะพี่น้องเอ้ย
ดีเด้อ
ดีมากเลยอืมแล้วมนก็ไปเฮ็ดนั่นขายไก่ย่างหาดาวขายไก่ย่างหาดาวนี่มนบอกเลยเลยนะ มนได้หลายกว่าไอเพชรเออ เงินมนได้หลายกว่าไอเพชรอืม วันหนึ่งหกร้อยห้าสิบบาทมนนะอ่า วันหนึ่งนะได้หลายกว่าอีก เหลือเต็มเต็มเงินมันนะ
อืมอืมอืม
เออ แล้วนะทั้งอันค่านู่นนี่นั่นกินนู่นนี่แล้วก็เก็บแต่เงินผัวก็เก็บเงินเมียก็เก็บต่างคนต่างเก็บพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ซื้อหยัง เราไปเฮ็ดงานแล้วก็เสียเดี๋ยวดอกมือละร้อยกว่าบาทไอ้เพชรก็เต็มที่ก็สองร้อยอยากเราจ่ายแค่นั้นส่วนส่วนน้ำมันรถก็บริษัทเขาจ่ายออกให้เบิดอะไรมาเขาก็เขียนบิลลงบิลภาษีภาษีไว้เวลาสิ้นเดือนมาเขาก็เบิกส่งส่งบิลให้เขาเขาก็โอนเงินค่าค่าน้ำมันมาให้เฮานั่นแหละพี่น้องเอ้ยประวัติที่เป็นมานะ
อืม
อะไรนะอะไรนะ นั่นแหละพี่น้องประวัติบ่ได้มีหยังมีแค่นี้ประวัติมันกับไอ้เพชรนะ แต่ว่า
อืม
อยู่นำกันมาเนี่ยกา เลี้ยงกุ้งแน่ทั้งเคยลงทุนเลี้ยงกุ้งเจ้าของเองก็มีกะเจ๊ง แล้วก็เลี้ยงปูเลี้ยงปูก็ซื้อลงเขาแน่หาเองแน่ไปหาปูในคลองในหยังเออก็หาเองก็มีความสุขเด้อ มีความสุขเพราะว่าหยังเฮาบ่ได้เป็นหนี้เป็นสินมันอยู่กับไอ้เพชรนี่ถึง
ความสุข หลายบ
ถึงสิบ่รว่ยเฮาบ่รวยอืมเฮาบ่มีเงินมากมายแต่เฮาก็อยู่ได้พวกเพราะว่าผัวเมียอยู่นำกันเข้าใจกันคือไอ้เพชรนี่มนก็ฮู้นิสัยเราเป็นจังใด เราก็เป็นคนที่แบบว่า นิสัยเราเด้อไอ้เพชรนี่เป็นคนที่บ่สนใจพี่น้องพ่อแม่เราก็บ่สนใจอยู่ต่างคนต่างอยู่คือพี่น้องเห็นนี่แหละเวลามีแนวอยากได้กินก็จงส่งจงยืนทำบ่มีก็ต่างคนต่างอยู่บ่ได้ไปซุงสิงเว้านัวหัวม่วนนำพ่อนำแม่ได้ไอ้เพชรเรานิสัยเป็นจังซั่นเออแต่มนก็คือกันมนก็คือกันบ่ได้คอยซุงสิงกับไผต่างคนต่างอยู่ทุกคนแบบบางคนน่ะเขาเบิ่งมนว่าขนาดมันอยู่ในบ่อกุ้งมันก็ยังบ่ถือกับไผมันบ่ได้ผิดกับไผในบ่อกุ้งนี่คือว่ามนก็อยู่แต่ครอบครัวมนมนบ่ไปสนใจไผพี่น้องเอ้ยเออบ่าวเพชรแล้วก็เป็นคนแบบนี้ไอ้น้องมาหาเราก็บ่ได้สนใจเขามาเล่นนำก็จังเล่นบ่เล่นนำเราก็อยู่แต่ลาวบ่ได้แม่นบ่ได้ผิดได้ฮ้ายกันเป็นคนแบบนี้มนกับไอ้เพชรน่ะก็เลยอยู่นำกันได้เป็นคนคล้ายๆเป็นคนถามว่ามักสังคมบ่ไอ้เพชรเราเป็นคนที่บ่ค่อยมักสังคมเราเป็นคนอยากมักอยู่แบบกับป่ากับดงอยู่แบบกับธรรมชาตินิสัยของเราน่ะนะอืมมนน่ะถามว่ามนมักบ่สังคมมนมักมนมักม่วนมนมักหมู่มักพวกนิสัยมนน่ะแต่ผัวบ่มักเฮาก็ต้องตามผัวเนาะเฮาก็ต้องตามถึงก็เลยอยู่นำกันมันก็เลยจูนกันก็เลยเอ้าในเมื่อเจ้าบ่มักอยู่ในนี่แหละบางเทื่อมนสิไปเล่นนี่มนอยากไปเล่นโอ้ยข่อยสิไปเล่นนำหมู่ข่อยเด้ออยู่นี่นะแล้วก็บ่ให้มนไปได้ไอ้เพชรนะอืมแล้วสิห้ามบ่ต้องไปเล่นนำเขาดอกบ่ต้องไปดอกเออนั่นแหละสาเหตุที่ว่าบ่ค่อยมีหมู่พวกมาเล่นนำในนี่ค่ะก็คือบ่ได้สุงสิงนำไผพี่น้องเอ้ยมนน่ะเราแบบว่าเราบ่ให้สนใจกับไผอืมมักทำสนใจกันแล้วมันมักมีเรื่องตัวเราอะมักเวลานู่นนี่นั่นแล้วก็มีแต่คำเบ้าทำเล่นนำคนคำบ่เล่นนำไผกับใครแน่มันก็คือบ่ได้มีหยังเอาแต่ครอบครัวเฮาสำหรับคลิปนี้กับพ่อซำนี่พี่น้องเราสำแบบอยู่นำกันคร่าวๆเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะถ้าคลิปต่อไปก็อาจจะมีก่อนที่จะมาทำ YouTube นะคะทุกคนลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
มา มานั่งกันยาก